ที่ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกศิษยานุศิษย์และท่านที่เคารพนับถือได้เดินทางร่วมแสดงมุทิตาจิตและร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล 79 ปี พระราชสิทธิวราจารย์หลวงพ่ออุดมทรัพย์เจ้าคณะอำเภอองครักษ์เจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวชโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุ่มช่วยผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีรับมอบรถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายรายการประกอบด้วยคุณแม่พรสุขจึงพาณิชย์คุณบุญประกอบพรคุณไตรภพบุญเหมือนและคณะศิษยานุศิษย์และท่านที่เคารพนับถือร่วมงานพร้อมเลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ภายในศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่ามกลางการตรวจเฝ้าระวังโควิด
ภาควิชาอายุรศาสตร์ คุณ บริษัท
-19 อย่างเคร่งครัด
1989 จำกัดโดยคุณ